สวัสดีครับ ผมเฉลิมชนนะครับ ผมเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ไทยแล้วก็ที่ออสเตรเลียนะครับ ผมก็มีทรัพย์ที่ไทยแล้วก็ที่ออสเตรเลียนะครับ ตอนนี้รวมทั้งหมดก็จะมีประมาณ หกเจ็ด ทรัพย์แล้วนะครับ ล่าสุดนะครับ ล่าสุดนี่เป็นทรัพย์ล่าสุดนะครับ นะครับ ทรัพย์นี้นะครับ ทรัพย์ทรัพย์ล่าสุด คลิปนี้ก็จะมาบอกว่าวิธีเป็นลูกรักธนาคารนะครับทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นลูกรักธนาคารอ่ะในเมื่อคุณจะทำธุรกรรมจากธนาคาร ในเมื่อเราจะทำ โอ พี เอ็ม หมายความว่าเราจะใช้เงินคนอื่น เพื่อมาทำกำไรในอสังหาริมทรัพย์ของเรา เราจะต้องเป็นลูกรักของเขาใช่ไหม แต่ทีเนี้ยเรารู้ใช่ไหมว่าธนาคารเขาชอบลูกแบบไหนนะครับ หนึ่งเลยคุณคุณน่าจะรู้แล้วว่าเงินต้องเข้าในบัญชีเรามากกว่าออก นี่ก็อันนี้คือน่าน่าจะรู้กันอยู่นะครับ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ธนาคารชอบมากๆนะครับ อย่างผมเนี่ย คือผมเพิ่งจะไปซื้อบ้านลงทุนเดือนครึ่ง ผมก็ได้เพิ่มมาอีกทรัพย์หนึ่งครับ เพราะว่าธนาคารเห็นปุ๊บว่าลักษณะนี้นะครับนักลงทุนคนนี้นะครับ เขามีความรู้มากๆ เพราะอะไรไหมครับ เพราะว่าผมติดกระดุมเม็ดแรกถูกตั้งแต่เม็ดแรกไงครับนะครับ ผมทำยังไงเหรอ นี่ไงครับ ผมซื้อในที่ทำเลโตไวนะครับ ซื้อได้กำไรทันที ซื้อแล้วมีคนเช่าผ่อนให้อ่ะนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าคุณเป็นธนาคารน่ะ คุณก็ต้องปล่อยเช่าใช่ไหมคนนี้คือทรัพย์ทุกทรัพย์อ่ะที่ลูกคนนี้เขาซื้ออ่ะเขาซื้อได้ทำเลโตไวพอทำเลโตไวปุ๊บราคาบ้านมันก็เพิ่มขึ้นนะครับกำไรทันทีเขาก็ได้เขาก็ได้ equity ทันทีเลยนะครับ แล้วมีคนเช่าผ่อนให้ ซึ่งคนเช่าผ่อนให้มันเป็นสำคัญมากเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าภาระการผ่อนมันเป็นของคนเช่า มันไม่ใช่ของเรา ธนาคารจะเห็นสิ่งพวกนี้แหละครับนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมนะครับ ช่วยปรึกษาหรือว่าอยากให้ผมช่วยจับมือคุณทำเหมือนผมนะครับ ทักไปเลยนะครับ สวัสดีครับ